พอเห็นปุ่มแล้วตื่นเต้นเลยอะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับภาพครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 เมษายนนะครับ เป็นวันที่Dek66ทุกคนรู้กันนะครับ ว่ามันจะเป็นวันที่ประกาศคะแนนสอบ A-level นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยมันก็ประกาศตอน 9 โมงนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะ 10 โมงแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพิ่งตื่น นะครับเพิ่งตื่น เพราะว่านอนดึก ก็วันนี้ก็จะมา แบบเปิดคะแนนบางส่วนคิดว่านะครับ วันนี้เราก็จะมาดูคะแนนกันนะครับว่า A-level เป็นยังไง ก็ ตื่นเต้นนิดๆนะครับ แล้วก็ เราคาดหวังกับ มันจะมีวิชาที่ทุกคนแบบคาดหวังใช่ไหมแบบ มั่นใจวิชานี้มากๆอะไรเงี้ย เราก็คาดหวังกับเลข2มาก เพราะว่า เราใช้ตัวนี้เยอะแล้วเราก็อ่านตัวนี้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนวิชาอื่นก็ไม่ได้เตรียมตัวเยอะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้ ก็ไปดูเลย พอเห็นปุ่มแล้วตื่นเต้นเลยอะ ตอนนี้คืออยู่หน้านี้แล้วทุกคน จะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะทุกคน อยากดูทีละอันอะ โอเค ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เราสอบไปทั้งหมด7วิชานะครับ มาที่คณิตประยุกต์1ก็ อันนี้เป็นวิชาที่เราเตรียมตัวประมาณหนึ่ง แต่ว่าเราแบบ ให้ความสำคัญกับเลข2มาก เพราะว่าคณะที่เราใช้เลข2มากกว่า เลข1เนี่ยเราขอสักประมาณมากกว่า50คือพอใจแหละ มาดูกัน ได้ที่ 49 ขอมากกว่า50ได้49โอเคขอบคุณมาก มาที่เลข2อันนี้คาดหวังมาก89คนเห็นไหมเป๊ะกับที่คิดเลย89คือเราอ่ะ คืออันนี้ขอบ่นตัวเองนิดนึงนะครับ คือเราอะเราคาดหวังกับเลข2มากๆเพราะว่าคณะมันใช้เลข2นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนั้นก็คือเราอะพลาดง่ายคือ5คะแนนที่หายจากข้อเขียนอะคือการที่เราย้ายจากลบไปลบคือมันแค่นี้เลยคือเรารู้ว่าเรื่องเซตเรื่อง Venn order มันออกแน่ๆ เดี๋ยวมาดูที่สังคมนะครับ โอเคสังคมนะครับ ขอสักประมาณมากกว่า50พอมากกว่า50ขอร้อง54โอเคไม่แย่ไม่แย่ ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยขอมากกว่า70ได้ไหม ภาษาไทย66โอเคไม่แย่ไม่แย่ อังกฤษเราพลาดง่ายเยอะแต่ว่าแบบ คาดหวังมากกว่า80นะ 85โอเคไม่แย่รับได้นะครับก็ ภาพรวมก็คือ ส่วนตัวของเรานะคือ มันแล้วแต่แบบ มุมมองหรือความคาดหวังเนาะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคณะแล้วก็ความคาดหวังของตัวเองด้วย ส่วนเราในเลข2อ่ะคือเราหวังมากกว่า90แต่ก็โอเค89ก็ใกล้เคียง90อยู่ไม่แย่นะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะเป็นวิชาที่เราก็แบบฝึกฝนมันกับมันเยอะมากๆได้85ก็ถือว่าไม่แย่ถือว่าทำได้เต็มโอเคเลย แล้วก็ แต่เราแอบเสียดายเลข1นะคือ เรารู้ว่าถ้าเราเตรียมตัวดีกว่านี้ น่าจะโอเคกว่านี้สำหรับภาพรวม A-level ก็ จริงๆก็ สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าอังกฤษง่ายขึ้น อังกฤษไม่ได้ง่ายขึ้นหรอกถือว่าไม่ยากอังกฤษโอเค แล้วก็เลขก็ไม่ได้แบบโหดมากคือเน้นความเข้าใจ สำหรับใครที่รู้คะแนนแล้วครับก็อยากจะบอกว่ามันอาจจะมีทั้งคนที่ ดีใจแบบสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับก็เชื่อว่า ทุกคนที่รู้แบบที่มาผ่านมาถึงจุดนี้ได้มันเหนื่อยมากๆแล้วก็ เข้าใจเลยว่าทุกคนเต็มที่กับมันมากๆแบบ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กคนหนึ่งมากในช่วงหนึ่ง แล้วก็ สำหรับครับก็อย่างแรกคือ หลังจากเห็นคะแนนอยากให้ทุกคนแบบขอบคุณตัวเองก่อนที่แบบเฮ้ยพยายามได้ถึงขนาดเนี้ยแบบ มันก็ไม่ได้ง่ายแบบเราเก่งมากๆที่ พยายามแบบพยายามทำพยายามเรียนพยายามแบบทุ่มเทกับมัน แล้วก็โอเคบางทีผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้แบบ มาเป็นตามที่คาดหวังไว้ ก็ ลอง คิดกันต่อไปทุกคนถ้าเราวางแผน จะอันดับดีๆหรือว่ามหาลัยดีๆก็มีสิทธิ์ติดได้เหมือนกันไม่ว่าจะคะแนนแบบน้อยมากขนาดไหน หรือว่าสูงขนาดไหนนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับ Dek66 ทุกคนนะครับ สู้ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญสามารถกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย